อันนี้ใส่มะพร้าว ขัวใส่น้ำตาลวะเนี่ย
อืมใช่ละ
ข้าวกับน้ำตาลเห็ดเป็นใส่มัน เหลืองอำลำเลย หอมห่วยห่วย คนเห็ด โอ้ย งามบองต่องคนเห็ดกันนะ
เอาตังวะ
<laughs> อยู่น้องเซโน่เด้อทุกคนมานี่ค่ะ ที่มีคลิปอยู่น้องเซโน่หลายคลิปละ
น้องบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
เออแบบนี้นะมันแซ่บ
ธรรมชาติหรือบ่
เออธรรมชาติ
ฝีมือล้วนๆเลยบ่
แม่เป็นไรพี่น้องทั้งขี้ตีนขี้มือบ่
ฝีมือล้วนๆ
เอาทะลุไปน้ำเฮ้ย
นี่นะแซ่
เดี๋ยวไปได้เอาตีนเอามือค่ะ
แช่เอามาเด้อแช่หน้าหน้าเฟซนะ แช่ต่อเฮาก็ได้
ใส่
แช่โลดเดี๋ยวสิแช่ต่อมันจะมีผู้ติดตาม
โอ้ยพี่ช้างอันนี้จะมาล้มแท้
เออนี่ใช่แล้ว
จะแช่ต่อของก็แช่ต่ออันนี้ส่งมาให้เพิ่นบ่ได้แช่
แซ่บได้แล้วสูง เปิดได้บอก ป้า
นี่มาถ่ายเอากูคักเลย นั่นบักดำใช่ป่ะ อีแม่จะมางามแท้ใช่ ย่องแม่ทีเดียวแล้วจะไปกินหมูกระทะป้าดแต่แม่คืองามแท้แม่งามได้ว่าจ้ะ ผู้ชายบนลง ไผน่ะจะว่าน้ำผู้ใดมันอีแม่ อ้าวคนละลงนะห้อยแม่ก็งาม
ว่าว่ายืนเนาะ
มันเยอะสิเตื้อยซ่า
เออคือได้แบบว่าป่วยแต่คำ
เบ้านี่ก็ยังไข่นะอมขี้แขวอยู่ เนี่ย นี่มาได้ก็ว่าแล้วที่เนี่ยสิ เนี่ย มามายุ่มยุ่ม ป้าอยากถ่าย อยากถ่ายบุว่าบุจา
เป็นมือกล้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง มีขนมเด้อ นางอ้ำมานี่
สาวอ้
เออมีดาราผู้หนึ่งมาเอารายการ
เขาเอาพัชราภาบอก
นี่ว่าซะอ้ำนะ
เออ
เออ
มีดารามาห่วมเด้อพี่น้องมานี่
ร้านน้องชิโน่บ่
นี่นะน้องซิโน่ ครับมันเป็นผู้อื่นผู้ใกล้กับลูกหลานเจ้าของนี่แหละ โอ้ย
เยี่ยมจ้ะ
นี่แม่นผีเสีย เขาก็โอ้ยติดตามมึงนะละลามาโดนน้องชิโน่พี่ กาลีแหละผู้ผู้ยังงงอยู่นะโอ้ยติดตามก่อนวันนะเขาขนาดละลายังหอมมาน้องชิโน่ป้าช่อง ว่าไปว่ากับมันเป็นตัวจริงดอกจ้า ซื่อซื่อ อ้ำตายหัวขวน
โอ้ มันเมื่ออยู่เวียงมันเปลี่ยนสีนำโทหน้าตามดีเลยน่ะ แต่นี่เพิ่นตากแดดในเกี่ยวเขาเพิ่นก็เลยเปลี่ยน เออเมื่ออยู่เวียงคือน้ำมานะสิขาวๆไปซะ
ช่วง ช่วงนี้ช่วงนำหน้าเฮ้ยเนาะ
อย่ามันเหี่ยว
อืม
อ่ะ ขนมกู
ตัดไม้เอาอีกป่ะเบียร์ ยังบ่พอ
อ่ะมึงว่าพ่อ โอ้ยทันทีสูงมาก
งามอยู่ไหน
โอ้
แต่งหน้าแต่งตาเขาผิวขาวออกจะน้อยนะไปอยู่เวียงประมาณอาทิตย์หนึ่งใน
อันนี้คือแผนกห่อนี่แผนกห่อ
อืม
ก็ไม่
แผนกคนห่องามบ่งามเนาะ
งามงามงาม
อืมเอาต่องเออ
เซิร์ฟแดงเปิ้นเวิน
ที่ว่าน่ะ
แดงแผนก
อยู่นะ
ที่ว่าน่ะอันนี้ที่ไม่เห็ดซอย
ห่อ
อันนี้อัน
เด้
อันหนึ่งเนาะแบบ
อี
แขกประทับเชิญเนาะก็มีมาพร้อม ก็เป็นโต๊ะสีขาวๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะอะไร
นี่
แขกมารับเชิญตัวนี้
นั่นนั่นนั่น
เพิ่นบ่ได้มาสอยมานั่งเบิ่ง
นั่น อันนี้เออ
อืม
อะไร นะ แล้วอัน เบิร์ด
เห็นข่าวนะโอ้ย
นั่นแล้ว
อันแขกบ่ได้รับเชิญ แขกบ่ได้รับเชิญมันจ้ะ ขนาดไม่มีเงินยังปรากฏอันตู้ เอทีเอ็ม
อืม
ได้ว่าจ้ะจกออกมาบักรวยออกมามันงูเหลือม ป๊าด ตัวใหญ่ก็ได้กระโดดแท้ ตัวมากใหญ่ ดึงออกลากออกมา จากถุง เขาไปเห็นพี่ซังเขาไปกดเงินมาจ้ะ เขาจะลบเขาดิ เป็นโผล่เป็นเหลือจ้ะ
เอ้ย ป้าห่อนะงามถ้าได้ห่อนะจุลุจุลุจุลุ แรงจุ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 
วางไปเลย
อืม มีการไปกด
แล้วคนงามเฮ็ดก็ได้วะ
เนี้ยก็งามหมดเนาะ
เอออิหยังก็งามเบิด
เออ
บ่ได้ยิน
อ๋อป้าชายไปเลือกก่อนเดียวเหรอวะ
อืมก้อนเนี้ย
อ่ะมันคือบทเสมอกันวะ
คนละอันมันบุบแล้ว
โอ้มันแนวนี้ใส่โล
เออ โอ้ยคือเอาขึ้นมานี่ก็ได้ มันเต็ม
เอามาหุบตอง
โอ้ย หลุด
โอ้ย มาตัดผมมันจะไปตัดใส่มือ
จังมาอดแน่
มันจะไปเห็นดอกกุหลาบได้มันจะต้อง ต้องเห็นดอกกุหลาบได้
วิธีการหนึ่ง
ใช่ปะ ต้องกระดาษสู้ได้เนาะ เนาะ มาหามา
ตาเนี่ยก็บ่มีมีแต่เขา
นี่
หอมหอยหอย
จงไห้แม่ จงไห้แม่
โอ้ยเอาหันเนี่ยไอ้ ที่หน้ามึงน่ะทงตัวใหญ่น่ะ
หอมหอย
อืม เอาไปเบี้ยมึงน่ะ
หายไผ่อะไรนะ
ให้ไปตะโป้ของมึงเอาไปให้เราแล้ว
ไปหลังแล้ว
เขาก็เสียไปให้อีเมลเลยมันแล้วผ่าลงมันแล้ว
หาหกอันเจ็ดอัน พอบ่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> สุกเรียบร้อย
เรียบร้อย
หอมบ่
หอมดอกกัญชัน
เออ
อืมรอผักเลย แล้วละเอียดเนาะ แล้วปั่นละเอียดเนาะถ้าไม่เอาสไลด์หนึ่งแล้วก็มันไปอยู่
เป็นเรื่องของเขาเดียวเนาะ
ปั่นเอาถุงล่มบ่ให้ล่มเข่าล่มเข่าฟูกเต็มหน้ากันเลย แบบ
เอา
เอาถุงจุ๊บใส่เลยบ่ให้บ่ให้โดนลม ว่าปุ่งคัก
เขามันได้บอกเขายิบอันนี้ยิบผ้าผ้าขาวนะ ของเขาปั่นโดยเฉพาะนะเขาปั่นเลยเลย จะฮอดแล้วบ่เนี่ย
แบบนี้แหละเขาเห็ด
มันแค่ดีของเขานะหนึ่งมากเขาบริสุทธิ์น้ำใส่อันนี้หัว
อันนี้ละเอียดดีก็คือทางอัน ขนมสดใสเขาจะเอิ่นนะเนี่ย แซ่บแบบนี้แหละแซ่บ ละเอียดนี่นะแต่ดอกอัญชันน้ำที่หอมดอกอัญชัน
คือบ่ได้กิน
เฮ้ยขนมนั่นก็ง่ายเด้ ถั่วดินกับอันนั้นนี่ มันต้มเลยเขาห้องนี้ก่อน แล้วมีผักสลัดกับ
ที่เนาะ
อืม